ทำไมคนผ่านไปผ่านมาเขาขำเธอล่ะ
ไม่รู้เขาตามไม่ถึงว่ะ
ปวดฉี่จนหน้าดำหน้าม่วงหมดแล้วเนี่ย
Beauty blogger เช่นไรแต่งหน้าอย่างไรให้แป้งผิดเบอร์
ไป
มิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีใครรู้จักดิฉันบ้างคะ ชื่นใจคิดว่าจะทักว่าพี่ฮายอาภาพร เขาบอกว่าตีมอวตารฉันก็แต่งเต็มที่ใครว่าดิฉันสวยบ้างคะ เออกูได้หูฟังกลับบ้านแล้วล่ะ วิทย์ขา
ครับ
ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้หูฟังนะนะ
อ่า
เบื่อจังเลยอะอิงฟ้าก็สวยไม่สู้ พร้อมแล้วยังขอเสียงหน่อยค่ะ จะเข้าแล้วค่ะเปิดเพลงหน่อยค่ะ มีหลายท่าน
เป็นใครไปไม่ได้MadamPam
เจมอร์ฟีรอดแล้ว
โอ้ฝีมือจริงๆเหนื่อยไหมจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะ
นิดหนึ่งถ้าได้หูฟังกูหายเหนื่อย
โอ้โห อันนี้แรงบันดาลใจมาจากอีอย่างแม่
ก็เขาบอกตีอวตารฉันก็แต่งมาตีอวตารที่ดอ
แม่ก็ซื้อสัตว์เกินหนึ่งเอามองมุมนี้อวตารจริงดาวเพนดอล่าเอามองฝั่งนี้แม่หันหน้าเข้ากล้องโจอีกาน่า
เอ อ
สวยว่ามีแต่คนสวย
คือกูหลอกให้เขากลายร่างกันทั้งลงทั้งงานไงกูจะได้สวยคนเดียว
อาฟาเวยเวยอาฟาเวยเกยเวยอาฟาเวยเวยเวย
เอาเว้ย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 
ใช่เลย
เงินเท่านั้นที่ not everything
ที่น็อก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินแล้วแล้วซาวเพลงได้ด้วย
เออ
เนี่ยกลับไปบ้านปุ๊บบ้านมันมันเลอะเทอะแม่เอาหัวลงแล้วเอาหัวถึงขาแล้วเอาไม้ม็อบ
อีนี่มึงนี่เขาตั้งเวทียังไม่เสร็จอีกเหรอ
มาเร็วเกินนะ
อ๋อเหรอถ้างั้นกลับบ้านก่อนไหมแล้วค่อยวกมาใหม่อีกทีหนึ่ง
เหมือนบุกฐานทัพฝั่งมนุษย์เลยอะ
เออตอนนี้กูเป็นมนุษย์ต่างดาวตัวยันดาวอังคาร
เออ
แม่สรุปผัวหนูบอกว่าหนูเหมือนโดเรมอนหรือเหมือนกับปะแม่บอกหนูหน่อยสิหนูเหมือนตัวอะไรอ่ะ แม่ไม่ตอบค่ะ ไม่เห็นมีใครแต่งมาเลยอ่ะ
<laughs> นู่นไง
เดี๋ยว อ้าวเจอพวกเดียวกัน อันนั้นคือตัวลูกแต่กูคือตัวแม่ค่ะเราเจอฝูงของเราแล้วสรุปกูแต่งตัวมาเหมือนแดนเซอร์อันนี้อยู่บนเวทีกูเต้นรออยู่ข้างล่างเวที เอออันนี้นำแอโรบิกอันนี้ตอนเต้นแอโรบิก คืออะไรอ่ะเขาให้แต่งตีมาวตารแล้วเธอแต่งเป็นอะไรมาอิงฟ้า ฮะไป ทำไมน้องกลัวแล้ววิ่งหนีกูไปเลยอ่ะ สวยมากนะคะไม่ได้เขาชมว่าเราสวยนะคะเขาชมว่าตัวเองสวย
<laughs> แต่งตัวหยิบ
ไม่ได้รางวัลให้รู้ไปเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรจ๊ะ
ไม่มีใครแต่งมากับกูเลย
เออ
คนจนเรามีสิทธิ์มีคะคนจนเรามีสิทธิ์มีคะปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ
<laughs>
แต่มีนะคะ
เออ
เอาไม่เห็นมีใครแต่งเลยอะเอาก็เขาบอกตีปวตาไม่ใช่หรอ มึงไม่มีใครแต่ง คุณเวทโหน่ะไปเล่นน้ำมาชาวนาวีไงชาวนาวีก็อยู่ในน้ำสรุปกูต้องลากไก่ไปกินในน้ำมึงมึงมึงเขาไม่ได้แต่งมาตีอวตารเขาแต่งมาเป็นต้นไม้ในเรื่องอวตาร
ในขณะที่งานกำลังดำเนินอย่างตื่นเต้น
กูนินทาชาวบ้านอยู่
<laughs>
และนี่คือนางงามจากมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรี เห็นไหมทุกคนแขวนพระกันหมดเลยกัน MadamPam เข้าสิง <laughs> เออแขวนพระกันหมดทุกคนเลยค่ะ เออ
แม้แต่ตากล้องยังต้องถ่ายเลยสงสัยพี่ตากล้องนึกว่าถ่ายดิสคัฟเวอรี่
ตีมอวตารถ่ายของแปลกเก็บไว้ก่อนนานๆจะเจอทีนึง และแล้วเมื่อฉันได้ลำโพงฉันก็เกี้ยวกลับบ้านเลยค่ะ <laughs> อิงฟ้าบอกว่ารอบหน้าธีมชุดฟ้าเขียวน้ำเงินแม่ไม่ต้องล้างหน้านะชาลอตก็บอกเช่นเดียวกันหน้านี้แหละแม่สวยแล้วเข้ากับธีม
เออ